แสนเกลียดชัง ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องก่อนใครด้วยนะคะ ตอนที่ 7 ไม่สบอารมณ์ เช้าวันใหม่หญิงสาวรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเธอก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นแขนตัวเองพาดอยู่บนตัวของคนข้างๆ พอเห็นว่าอีกฝ่ายยังหลับอยู่กมลรัตน์ก็ค่อยๆเอาแขนออก ไม่รู้ว่าเขาจะรู้ตัวหรือเปล่า แต่หลายครั้งแล้วที่เธอเป็นแบบนี้ มันเป็นความเคยชินของเธอก็ว่าได้กมลรัตน์ติดหมอนข้าง หญิงสาวรู้สึกว่าเวลานอนกอดหมอนข้างมันเหมือนทำให้เธออบอุ่นและปลอดภัย ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่เธอเป็นแบบนั้นจริงๆ พงศกรที่รู้สึกตัวตื่นตั้งแต่คนตัวเล็กขยับตัวแล้วได้แต่นอนนิ่ง จนกระทั่งรับรู้ว่าหญิงสาวเดินลงจากเตียงไป เขาจึงลืมตาขึ้น ชายหนุ่มอมยิ้มอย่างนึกขำออกมากับท่าทางก่อนหน้านี้ของอีกฝ่าย บนโต๊ะอาหารกมลรัตน์นั่งทานข้าวเช้าพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นสามี หลังจากที่ปรับตัวได้ในตอนนี้เธอวางแผนชีวิตใหม่ว่าจะเปิดร้านกาแฟ มีขนมเค้กขายด้วย พอได้ไปลองเรียนมันก็ทำให้เธอรักในการทำขนมมากขึ้น ได้ข่าวว่าช่วงนี้หนูมนไปเรียนทำขนมเหรอจ๊ะ คุณหญิงพรทิพย์เอ่ยถามลูกสะใภ้ทำให้หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมาก่อนจะพยักหน้าให้กับหญิงวัยกลางคน ใช่ค่ะ แต่มนยังไม่ค่อยมั่นใจฝีมือเท่าไหร่ เดี๋ยวมนทำขนมมาให้คุณป้าชิมนะคะ ได้จ้ะ แบบนี้คืออยากเปิดร้านเหรอจ๊ะหรือว่ายังไง มนก็คิดอย่างนั้นค่ะ ตอนแรกว่าจะไปฝึกงานที่บริษัทคุณพ่อ แต่คิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่า ขืนไปอยู่ที่นั่นต้องเจอหน้าผู้หญิงคนนั้น บางครั้งมันก็ทำให้หญิงสาวรู้สึกหงุดหงิดอย่างบอกไม่ถูก แบบนี้ท่านโกศลจะยอมเหรอ หนูมนเป็นลูกคนเดียว คุณพ่อไม่เคยสนใจหรอกค่ะ เขามีลูกของเขาอยู่ หญิงสาวตอบกลับไปอย่างไม่คิดปิดบัง เพราะมันเป็นอย่างที่เธอพูดจริงๆ คำพูดของกมลรัตน์ทำทุกคนเงียบไป น้ำเสียงเหมือนจะไม่รู้สึกอะไร แต่ทว่าทุกคนที่ได้ยินมันแฝงไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ในคำพูดนั้น เมื่อได้รู้จักผู้หญิงคนนี้มากขึ้น มันก็ทำให้ใครหลายๆคนเปลี่ยนความคิดกับผู้หญิงคนนี้ใหม่ บุคลิกภายนอกที่กมลรัตน์เผยออกมาให้เห็น คือคนแข็งกระด้างคนหนึ่งที่ไม่ยอมคน แต่ในใจลึกๆของเธอเป็นคนอ่อนโยนและอ่อนแอมาก แม่ลืมบอกไปว่าเย็นนี้หนูมนต้องไปออกงานกับพี่เขานะลูก พอดีพ่อกับแม่ได้รับเชิญไปงานเลี้ยงท่านผู้ว่านะ พ่อกับแม่แก่แล้ว ปล่อยให้เด็กๆไปกันดีกว่า ก็ได้ค่ะ ตอนแรกอยากจะปฏิเสธ แต่พอเห็นรอยยิ้มของผู้หญิงตรงหน้ามันก็ทำให้เธอปฏิเสธไม่ลง คนฟังอยู่ข้างๆพอได้ยินอย่างนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา จนกระทั่งพงศกรทานข้าวเสร็จเขาก็เอ่ยปากขอตัวไปทำงานทันทีในวันนี้หญิงสาวไม่ได้มีธุระไปไหนเธอจึงอยู่บ้านลองทำขนมให้คุณหญิงพรทิพย์กับท่านพงเทพลองชิมฝีมือของเธอ นับว่ากิจกรรมในวันนี้ทำให้ทุกคนในบ้านครื้นเครงไม่น้อยเมื่อทุกคนได้เริ่มสนิทกับคนตัวเล็กมากขึ้นก็ไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวผู้หญิงคนนี้อย่างในตอนแรก อาจจะเพราะกมลรัตน์เป็นคนหน้านิ่งๆด้วยละมั้งถึงทำให้ใครๆต่างคิดว่าเธอเป็นคนอารมณ์ร้ายตลอดเวลา รสชาติดีเลยจ้ะแม่คิดว่าถ้าหนูมนทำขนมขายต้องขายดีมากแน่นอน จริงนะคะ ไม่ใช่หลอกให้มนดีใจนะคะ พอได้ยินคำชมก็ทำให้หญิงสาวยิ้มแก้มปริออกมาหญิงวัยกลางคนพอได้เห็นอย่างนั้นก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มตามนับวันผู้หญิงคนนี้ก็ทำให้เธอนึกเอ็นดูมากขึ้นมันเป็นอย่างที่เธอคิดจริงๆกมลรัตน์ไม่ใช่คนใจร้ายอะไรเลยเธอก็แค่แสร้งทำเหมือนเป็นคนเข้มแข็งก็เท่านั้นเอง จริงจ้ะ เนื้อเค้กละมุนมากเลย หนูมีพรสวรรค์ด้านนี้มาก คุณป้าคะ ขอบคุณมากนะคะ ยินดีจ้ะ แต่ทางที่ดีหนูมนควรเรียกป้าว่าคุณแม่จะดีกว่านะ หนูเป็นลูกสะใภ้ของแม่แล้วก็เหมือนเป็นลูกสาวแม่คนหนึ่ง ความห่วงใยและความเอ็นดูที่ผู้หญิงคนนี้มอบให้ทำให้กมลรัตน์ซึ้งหัวใจไม่น้อย ค่ะคุณแม่ คุณหญิงพรทิพย์พอเห็นท่าทางของหญิงสาวตรงหน้ามันก็ทำให้เธอดึงร่างเล็กเข้ามากอด แม่ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนหนูรู้สึกยังไงบ้างกับการใช้ชีวิตที่ผ่านมา ในตอนนี้หนูคือคนในครอบครัวของแม่คือลูกสาวอีกคนของแม่ แม่อยากให้หนูมีความสุขมากๆเข้าใจหรือเปล่าหนูมน หญิงสาวพยักหน้าก่อนจะสะอื้นไห้ออกมาอย่างตื้นตันใจขนาดบิดาเธอยังไม่เคยกอดเธอแบบนี้เลย นับตั้งแต่วันที่มารดาของเธอเสียชีวิตหลังจากนั้นอ้อมกอดที่คุ้นเคยและอบอุ่นก็ไม่เคยได้รับอีกเลย แต่พอได้กอดกับผู้หญิงคนนี้มันทำให้หัวใจเธอรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ต้องร้องไห้นะหนูมน เธอคลายอ้อมกอดจากผู้หญิงตรงหน้าก่อนจะยิ้มให้ ตกเย็นของวันในวันนี้คุณหญิงพรทิพย์เรียกช่างแต่งหน้าให้มาแต่งองค์ทรงเครื่องลูกสะใภ้ให้สวยสง่าไหนจะชุดแบรนด์ดังที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดไหนจะเครื่องเพชรประจำตระกูลที่นานๆทีจะหยิบมาใส่ออกงานสักครั้งในตอนนี้ก็ประดับอยู่บนตัวของกมลรัตน์เป็นที่เรียบร้อย ลูกสะใภ้แม่สวยที่สุด คุณหญิงพรทิพย์เอ่ยชมทำให้กมลรัตน์อดไม่ได้ที่จะยิ้มเขินออกมา เสียงรถหรูเลี้ยวเข้ามาในบ้านบ่งบอกว่าพงศกรกลับมาจากที่ทำงานแล้วชายหนุ่มย้อนกลับเข้าบ้านเพราะต้องมาอาบน้ำแต่งตัวไปงานเลี้ยงในเย็นวันนี้พอเขาเห็นหญิงสาวกำลังแต่งหน้าแต่งตัวอยู่ก็ต้องหยุดชะงักอดยอมรับไม่ได้ว่าเธอสวยไม่น้อยเลย ลูกมาพอดีเลย รีบไปอาบน้ำแต่งตัวเร็วเข้าเดี๋ยวจะให้ช่างแต่งหน้าให้นิดหน่อย ไม่ต้องถึงขั้นแต่งหน้าหรอกนะครับแม่ เออนะ นิดๆหน่อยๆเอง ผู้เป็นมารดาบอกให้ทำชายหนุ่มจึงขัดอะไรไม่ได้เขาขึ้นไปบนห้องก่อนจะอาบน้ำแต่งตัวด้วยชุดสูทตัวใหม่พร้อมกับเดินลงมาข้างล่างช่างแต่งหน้าที่แม่ของเขาจ้างมาก็เข้ามาจัดทรงผมให้ใหม่ลงรองพื้นเบาๆสำหรับผู้ชายอีกนิดเพียงเท่านี้พงศกรก็ดูหล่อเหลามากกว่าเดิมซะแล้ว เหมาะสมกันที่สุด คืนนี้ลูกดูแลน้องด้วยนะ
ครับ
ชายหนุ่มรับคำมารดาสั้นๆก่อนที่เขาจะหันไปมองหญิงสาวข้างกายทำท่าทางบอกให้คนตัวเล็กเดินไป ตลอดทางที่เดินทางมางานเลี้ยงท่านผู้ว่าไม่มีบทสนทนาใดๆเกิดขึ้นจนกระทั่งรถหรูคันงามมาจอดที่หน้างานพงศกรจึงทำหน้าที่สุภาพบุรุษเดินไปเปิดประตูให้กับคนตัวเล็กซึ่งเขาไม่เคยทำให้เธอมาก่อนเป็นธรรมดาในแวดวงสังคมที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องถูกจับตามองเธอย่อมเข้าใจเป็นอย่างดีอีกอย่างพงศกรเองก็เป็นนักธุรกิจมากความสามารถดูเหมือนการที่เขาออกงานในวันนี้ร่วมกันกับเธอพอนักข่าวเห็นก็รีบมาถ่ายรูปกันยกใหญ่
ไปทักทายท่านผู้ว่ากันก่อนเถอะ
ชายหนุ่มเอ่ยบอกหญิงสาวจึงพยักหน้ารับรู้ก่อนจะเดินตามเขาไปทักทายเจ้าของงาน
สวัสดีครับคุณอา ผมมาเป็นตัวแทนของคุณพ่อกับคุณแม่ครับ อ้าวนึกว่าใครหลานพงนี่เอง ขอบใจมากนะที่มาร่วมงานของอาในค่ำคืนนี้ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ผมมีของขวัญจากครอบครัวของผมครับ ขอบใจนะ นี่ภรรยาเราเหรอ ครับ นี่กมลรัตน์ภรรยาของผม เหมาะสมกันจริงๆ เดี๋ยวให้ผู้ช่วยพาไปนั่งที่โต๊ะนะ
ท่านผู้ว่าหันกลับไปพยักหน้าให้กับผู้ช่วยคนสนิทเพื่อที่จะเชิญแขกคนสำคัญไปนั่งข้างใน ภาพของสองหนุ่มสาวทำให้สายตาของใครหลายๆคนจับจ้องมองรวมไปถึงสายตาไม่พอใจของรัตนาวดีด้วยเธอบีบมือเข้าหากันนับจากวันนั้นเธอเข้าใจว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดเลย ยิ่งนับวันความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพงศกรก็ยิ่งห่างเหินเธอนัดเจอเขาหลายครั้งแต่เขาก็บอกว่าไม่ว่างพอมาเจออีกฝ่ายที่งานแห่งนี้มันก็ทำให้หญิงสาวอดไม่ได้ที่จะเดินเข้าไปทักทาย
พี่พงษ์คะ
เสียงเรียกของใครคนหนึ่งทำให้คนทั้งสองหยุดชะงักกมลรัตน์หันหน้าไปมองพอเห็นว่าเป็นใครเธอก็ไม่รอช้ายกแขนขึ้นมาคล้องแขนสามีตนเองทันที
นึกว่าใคร
สวัสดีครับน้องรัฐ
พงศกรเอ่ยทักทายหญิงสาวตรงหน้าหลายครั้งหลายคราที่เขาพยายามถอยห่างจากผู้หญิงคนนี้เหตุผลก็เพราะว่าเมื่อมาคิดอีกทีตอนนี้สถานะของเขาไม่ได้ตัวเปล่าเสียแล้วถึงยังไงตอนนี้เขาก็ได้ชื่อว่าแต่งงานแล้วการที่จะนัดเจอกับเธอมันคงเป็นเรื่องที่ไม่ดีนัก อีกอย่างในความรู้สึกของเขาในตอนนี้มันก็สับสนไม่น้อยเพราะไม่รู้ว่าระหว่างผู้หญิงสองคนนี้ใครทำให้ใจเขาสั่นไหวกันแน่
สวัสดีค่ะเราไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะคะพี่พงษ์
ทำไมต้องเจอกันคะ การที่อยากเจอสามีคนอื่นไม่ทราบว่าต้องเป็นคนยังไงเหรอ
นี่ฉันไม่ได้พูดกับเธอนะฉันพูดกับพี่พงษ์
ก็พี่พงษ์ที่เธอพูดถึงนะ เขาเป็นสามีของฉัน พอเห็นท่าทางหึงหวงของหญิงสาวข้างกายเหมือนกับทำให้ชายหนุ่มรู้สึกพอใจอย่างบอกไม่ถูก
พี่ขอโทษนะครับ ช่วงนี้พี่ยุ่งๆ อีกอย่างพี่คิดว่าเราไม่ควรเจอกันอีก
รัตนาวดีแทบไม่เชื่อหูตัวเองหลังจากได้ยินคำพูดของผู้ชายคนตรงหน้าที่เอ่ยออกมาแต่เขาบอกว่าจะไม่ทิ้งเธอแต่ทำไมตอนนี้เขาถึงได้เปลี่ยนไปแบบนี้
พี่พงษ์ ทำไมกันคะ
พี่ขอโทษนะครับ พี่เคยบอกว่าพี่จะไม่ทิ้งน้องรัฐแต่ตอนนี้พี่ทำแบบนี้ไม่ได้แล้ว เพราะผู้หญิงคนนี้คือภรรยาของพี่ ไม่ว่ายังไงเธอก็ได้ชื่อว่าเป็นภรรยาของพี่ อีกอย่างมันจะดูไม่ดีถ้าเรายังติดต่อกันอยู่
กมลรัตน์เงยหน้ามองอีกฝ่ายอย่างตกใจเหมือนกันที่เขาพูดแบบนี้ออกมาแต่ทว่าคำพูดของชายหนุ่มในวันนี้มันก็ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูก
พี่พงษ์หลงเสน่ห์ผู้หญิงคนนี้อย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้รักพี่ เธอเข้าหาพี่เพราะต้องการทำให้เราต้องพรากจากกัน รัฐผิดอะไรถึงได้เป็นคนที่ถูกทิ้งอย่างนี้
คนที่ผิดคือพี่ต่างหาก พี่ผิดเอง พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษที่หวั่นไหวอย่างนี้
ถึงแม้จะไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองว่าคืออะไรกันแน่แต่เขาก็รู้ตัวว่าความรู้สึกที่มีให้กับกมลรัตน์มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อีกอย่างเรื่องของเธอกับเขามันลึกซึ้งเกินกว่าที่เขาจะถอยหลังกลับมาแล้ว
พี่พงษ์
พี่ขอโทษ พี่ขอตัวก่อนนะ
เพราะมีสายตาของใครหลายๆคนจ้องมองอยู่จึงทำให้ชายหนุ่มเอ่ยตัดบทสนทนาก่อนจะพาหญิงสาวอีกคนเดินไปที่โต๊ะ แต่ทว่ายังก้าวเดินไม่ถึงสามก้าวร่างของกมลรัตน์ก็ถูกผู้หญิงอีกคนกระชากเอาไว้ยังไม่ทันที่จะพูดอะไรรัตนาวดีก็ยกมือขึ้นมาตบใบหน้าของหญิงสาวเสียแล้วทำให้ใครหลายๆคนที่อยู่ในงานต่างตกใจไม่ต่างกันรวมถึงรัชนีและท่านโกศลที่กำลังพูดคุยกับคนอื่นๆอยู่เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งสองต้องรีบเดินมาหาลูกสาวทันที
เพราะแกคนเดียว เพราะแกทุกอย่างจึงเป็นแบบนี้
ดูเหมือนว่าการผิดหวังในครั้งนี้จะทำให้รัตนาวดีรับไม่ได้กมลรัตน์ตั้งตัวได้เธอก็เผยสีหน้าไม่พอใจออกมาแต่ผู้หญิงอีกคนจะเข้ามาเอาเรื่องเธอร่างสูงของพงศกรก็มาขวางเอาไว้ทำให้เขาเป็นฝ่ายถูกตบแทน
พี่พงษ์ รัฐไม่ได้ตั้งใจขอโทษนะคะ
แววตาของหญิงสาวมันเต็มไปด้วยหยาดน้ำตาเธอคาดหวังเอาไว้มากแต่พอทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างนี้มันก็ทำให้เธอยอมรับไม่ได้
พี่ขอเธอนะ อย่าทำแบบนี้อีก
เห็นผู้หญิงอีกคนที่ร้องไห้เจ็บปวดมันก็ทำให้เขารู้สึกผิดไม่น้อยเลย
รัฐเกลียดมัน ที่มันทำทุกอย่างก็เพราะต้องการเอาคืนรัฐพี่จะให้รัฐยอมอย่างนั้นเหรอ ยอมไม่ได้แล้วยังไง ที่ผ่านมาเธอเข้าใจความรู้สึกของฉันแล้วหรือยัง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอกับแม่ของเธอเหยียบย่ำหัวใจฉันมาตลอด พอโดนกระทำกลับคืนแล้วเป็นยังไงบ้าง เธอรู้สึกถึงจิตใจของฉันแล้วหรือยัง
กมลรัตน์เองก็โมโหไม่ต่างกันความเจ็บปวดความเสียใจกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาคิดแล้วก็นึกเย้ยหยันไม่น้อยเมื่อคนเหล่านี้เจอแบบที่เธอเป็นบ้างก็รับไม่ได้กันซะแล้ว ใจเย็นๆรัฐ คนมองเยอะแล้วลูก
รัฐไม่สนว่าใครจะมองยังไง รัฐรักพี่พงษ์ ทำไมต้องเป็นรักที่ต้องเสียคนที่รัฐรักไป <laughs> แล้วยังไง ในเมื่อผู้ชายที่เธอรักเขาเป็นสามีฉันแล้ว
รอยยิ้มกมลรัตน์เผยให้สองแม่ลูกอย่างเหนือกว่าสายตาของหญิงสาวหันไปหาผู้เป็นบิดาที่เผยสีหน้าตกใจไม่น้อยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กลับบ้าน เลิกทำให้ฉันอับอายกันได้แล้ว
ชายชราหันไปบอกสองแม่ลูกก่อนจะเดินออกไปไม่วายมองบุตรสาวด้วยความรู้สึกหน่วงในใจที่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเขาเองที่เป็นต้นเหตุ
พี่พงษ์
พี่ขอตัวก่อน ขอโทษนะครับน้องรัฐ
พงศกรจับเรียวแขนของกมลรัตน์ที่จ้องมองสองแม่ลูกด้วยสีหน้าบึ้งตึง
ปล่อย ถ้าอะไรอาวรณ์ก็ตามไปสิ ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
พอมาหยุดที่รถคนตัวเล็กก็สะบัดแขนออกจากการกอบกุมของชายหนุ่มทันที
นี่ จะโวยวายทำไมกัน
ใครโวยวาย ก็แค่พูดความจริง ฉันกลับบ้านเองได้ไม่รบกวนหรอก
บ้าไปหรือเปล่า เธอมากับฉันจะกลับเองเนี่ยนะ อีกอย่างเธอก็เป็นเมียฉัน ทำไมฉันต้องไปหาผู้หญิงคนอื่นด้วย ถ้าเธอหึงก็บอกฉันตรงๆสิ ไม่ใช่มาทำหน้าบึ้งตึงแบบนี้
ใครเขาหึงกันคะ หลงตัวเอง
กมลรัตน์รีบปฏิเสธออกไปทันทีท่าทางของหญิงสาวทำให้ชายหนุ่มอมยิ้มออกมาเขายกมือขึ้นมาสัมผัสใบหน้าของคนตัวเล็กที่มีรอยแดงอยู่หญิงสาวสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะมองอีกฝ่ายด้วยความไม่เข้าใจ
จะทำอะไรคะ
เจ็บหรือเปล่า
ไกลหัวใจค่ะไม่ตายหรอก
พอใจหรือยัง
พอใจอะไรคะ
การเอาคืน พอใจหรือยัง ถ้าพอใจแล้ว ก็หยุดได้ไหม
หญิงสาวไม่ตอบอะไรเธอเลือกที่จะเปิดประตูรถก่อนจะขึ้นไปนั่งหน้าบึ้งตึงทันที พงศกรถอนหายใจออกมาก่อนที่เขาจะเดินขึ้นไปนั่งทางด้านคนขับแต่ก็ยังไม่ขับรถไปไหนเขาต้องการจะคุยกับเธอให้รู้เรื่องไหนๆตอนนี้ทุกอย่างก็กลายเป็นแบบนี้แล้วเขาอยากให้กมลรัตน์ยุติความแค้นในใจนี้สักที
ฉันไม่ได้อะไรกับน้องรัฐแล้ว
ทำไมคะ ตัดใจได้แล้วเหรอ
คิดว่าได้แล้ว
เอาจริงๆความสัมพันธ์ระหว่างเขากับรัตนาวดียังไม่ได้พัฒนาไปถึงไหนเขาเพียงแต่ถูกใจหล่อนและคิดอยากได้ผู้หญิงคนนี้มาอยู่ในชีวิตแต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นทุกอย่างก็พังซะก่อน
<laughs> นิสัยผู้ชายเปลี่ยนไวจังเลยนะคะ
มันเปลี่ยนเพราะมีใครอีกคนเข้ามาต่างหาก อีกอย่างฉันไม่ชอบให้ใครมานินทาว่าร้ายว่ามีเมียอยู่แล้วยังไปยุ่งกับผู้หญิงอีกคน
ไม่รู้ทำไมคำพูดเหล่านี้ของอีกฝ่ายจะทำให้หญิงสาวรู้สึกดีไม่น้อยหัวใจดวงน้อยๆของหญิงสาวสั่นไหวขึ้นมาซะงั้น
ทำไมหน้าแดง
คุณ
กมลรัตน์ตกใจที่จู่ๆคนตัวโตก็ขยับเข้ามาใกล้
จะทำอะไร
แล้วคิดว่าจะทำอะไร
อย่านะ
หญิงสาวรีบร้องห้ามเมื่อเห็นอีกฝ่ายโน้มหน้าเข้ามาใกล้จนริมฝีปากของเธอกับเขาเกือบแนบชิดกันแล้ว
ขอพิสูจน์อะไรหน่อยได้หรือเปล่า
พิสูจน์อะไร
หญิงสาวทำหน้าตกใจไม่น้อยเมื่อถูกอีกฝ่ายกดริมฝีปากแนบชิดกับริมฝีปากของเธอ เขาจูบเธออย่างอ่อนโยนเพราะต้องการพิสูจน์ว่าผู้หญิงคนนี้รู้สึกยังไงกับเขา และแล้วชายหนุ่มก็ได้คำตอบ รอยยิ้มของชายหนุ่มจึงเผยออกมาเมื่อคนตัวเล็กจูบตอบเขาไม่ต่างกัน หญิงสาวรู้สึกหัวใจสั่นแทบไม่เป็นจังหวะ หลังจากที่ชายหนุ่มถอนจูบเธอสายตาที่มองมา มันทำให้เธอทำตัวไม่ถูก พงศกรรู้สึกดีใจไม่น้อยที่รับรู้ว่าคนตัวเล็กน่าจะรู้สึกดีกับเขาไม่ต่างกัน
มน หนูมนครับ
คน
ที่ผ่านมาแล้วก็แล้วกันไปได้ไหม เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมครับ
คะ
หญิงสาวสับสนไม่น้อยที่ได้ยินอย่างนั้น
เรื่องของเรา เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม
คุณเกลียดฉันไม่ใช่หรอ
ที่ผ่านมาเขาเกลียดเธอจะตาย ทำไมตอนนี้ถึงได้เปลี่ยนใจอย่างนี้
ก็แค่ไม่ชอบนิสัยหัวรั้นกับการกระทำเอาแต่ใจของเธอ แต่พอได้อยู่ด้วยกันก็เริ่มรู้แล้วว่าลึกๆเธอไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่เพียงเพราะต้องการทำเหมือนตัวเองเข้มแข็งถึงได้ทำแบบนี้ พอแล้วได้หรือเปล่า กับการเอาคืนผู้หญิงคนนั้น ตอนนี้ฉันต้องการเริ่มใหม่กับเธอ ในฐานะคู่สามีภรรยา
เป็นอีกครั้งที่หญิงสาวหัวใจเต้นแรงแทบไม่เป็นจังหวะ สำหรับชายหนุ่มในตอนนี้ความรู้สึกในใจของเขามันชัดเจนแล้ว เขาไม่ได้สนใจรัตนาวดีอีกเพราะมีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิต ถึงแม้จุดเริ่มต้นจะไม่ค่อยน่ายินดีสักเท่าไหร่นัก แต่ความจริงมันก็ย้ำชัดว่าเขาเป็นสามีของเธอ เพราะงั้นเขาต้องการเริ่มใหม่กับผู้หญิงคนนี้ อยากสร้างครอบครัวกับเธอ ไม่ใช่อยู่ด้วยกันแบบทำสงครามประสาทเหมือนที่ผ่านมา หญิงสาวที่มีความรู้สึกให้กับผู้ชายคนนี้ไม่ต่างกัน มันก็ทำให้เธอถามใจตัวเองว่าควรจะมีชีวิตอยู่แบบนี้ หรือเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ อีกอย่างสำหรับเธอพอได้อยู่กับครอบครัวของพงศกร มันก็ทำให้เธอมีความสุขมากๆ มีความสุขมากกว่าอยู่ที่บ้านหลังนั้นซะอีก เพราะเหตุนี้มันก็ทำให้หญิงสาวอยากใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตลอดไป
คุณจะไม่ทำให้ฉันเสียใจใช่ไหม
เธอกลัวคำว่าคู่ชีวิตไม่น้อย เธอเห็นมารดาเจ็บปวดมันก็ทำให้เธอกลัวอยู่ลึกๆในหัวใจ
ถ้าฉันบอกว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับใคร นั่นก็แปลว่าฉันมั่นใจแล้วว่าจะใช้ชีวิตคู่กับผู้หญิงคนนั้นตลอดไป
คำตอบของชายหนุ่มมันทำให้คนตัวเล็กใจเต้นมากกว่าเดิม
เธอเองก็รู้สึกดีกับฉันไม่ใช่เหรอ คนปากแข็ง
กมลรัตน์หน้ายู่ออกมา เธอยอมรับว่าคำพูดของเขามันถูกทุกอย่าง เธอเริ่มรู้สึกดีกับเขาไม่ต่างกัน ยิ่งนึกถึงว่าผู้ชายคนนี้เป็นพี่ชายที่แสนดีของเธอ มันก็ทำให้เธออดรู้สึกดีไม่ได้ ท้ายที่สุดคำตอบในใจของเธอก็คือการตกลงที่จะเริ่มต้นใหม่กับผู้ชายคนนี้ ที่ผ่านมาไม่เคยมีความสุข ได้แต่คาดหวังว่าชีวิตหลังจากนี้จะดีกว่าที่เธอเคยเป็นอยู่ก็ได้ เพราะงั้นหญิงสาวจึงพยักหน้าให้กับอีกฝ่ายพร้อมกับเอ่ยปากบอกเขาออกไป
ตกลงค่ะ มนอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ
สรรพนามที่หญิงสาวพูดออกมานั้นมันทำให้พงศกรรู้สึกดีไม่น้อยพอได้ยินอย่างนั้นริมฝีปากของชายหนุ่มก็ยกยิ้มขึ้นทันที มือหนาเอื้อมไปจับกุมมือเล็กเอาไว้ทั้งสองดูเขินอายกันไม่น้อย
กลับบ้านกันเถอะค่ะ มนง่วงแล้ว
ครับ
คนตัวสูงพยักหน้าก่อนจะขับรถอย่างที่หญิงสาวบอก ไม่นานสักเท่าไหร่นะคนตัวสูงก็กลับมาที่บ้านซึ่งการกลับมาของลูกชายและลูกสะใภ้ทำให้คนเป็นพ่อแม่อดสงสัยไม่ได้เพราะเหมือนว่าลูกไปงานได้ไม่นานอย่างที่ควรจะเป็นแต่พอเห็นรอยแดงบนใบหน้าของลูกสะใภ้คุณหญิงพรทิพย์ก็ตกใจไม่น้อย
ตายจริงเกิดอะไรขึ้น ทำไมน้องหน้าแดงแบบนี้ล่ะลูก ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ พอดีมีเรื่องนิดหน่อยมนไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ
มีเรื่องกับใครกัน
เป็นเสียงท่านพงเทพเอ่ยถามขนาดเขาเป็นผู้ชายยังตกใจเมื่อได้ยินว่าลูกสะใภ้ไปมีเรื่องกับคนอื่น
น้องรัฐนะครับ
ตายจริง แล้วลูกปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นมาตบตีหนูมนได้ยังไงกัน
หญิงวัยกลางคนแสดงสีหน้าไม่พอใจออกมาเมื่อได้ยินว่าลูกสะใภ้ถูกผู้หญิงคนนั้นตบ
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ มนไม่ได้เป็นอะไรมาก
เฮ้ย แล้วลูกกับผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไง จบหรือยัง
ผมกับน้องรัฐไม่ได้ยุ่งกันมานานแล้วครับ อีกอย่างวันนี้ผมกับมนเราปรับความเข้าใจกันแล้วครับแม่
ปรับความเข้าใจกันแล้ว
อ๋อ ค่ะคุณแม่ มนต้องขอโทษคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะที่ในตอนแรก วางแผนจัดฉากเพื่อที่จะใช้พี่พงษ์ทำร้ายผู้หญิงคนนั้น
ได้ยินกมลรัตน์เรียกบุตรชายว่าพี่พงษ์มันก็ทำให้สองสามีภรรยาอมยิ้มออกมารวมถึงชายหนุ่มตัวสูงที่อยู่ข้างกายด้วยซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่หญิงสาวเรียกเขาอย่างนี้ ไม่เป็นไรจ้ะเริ่มต้นใหม่ จะเป็นยังไงก็ช่างมันแต่ตอนนี้ถ้าลูกสองคนรักกันแม่กับพ่อก็ดีใจแล้ว ในที่สุดสิ่งที่เธอปรารถนาก็เป็นจริงสักที
เอาเถอะปรับความเข้าใจกันได้ก็ดีแล้ว ขึ้นไปพักผ่อนเถอะนี่ก็ดึกมากแล้ว ครับ
พงศกรพยักหน้าให้กับพ่อและแม่ก่อนจะพาคนข้างกายขึ้นไปพักผ่อนบนห้อง หลังจากหญิงสาวอาบน้ำเสร็จเธอก็เดินออกมาและไม่ลืมเก็บเครื่องเพชรลงใส่กล่องให้เรียบร้อยถึงแม้ว่าการไปงานในครั้งนี้จะไม่ได้โชว์อะไรมากมายเพราะเกิดเรื่องซะก่อนแต่มันก็ทำให้เธอไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเลยเพราะได้ปรับความเข้าใจกับอีกฝ่าย
อุ๊ย
หญิงสาวสะดุ้งเมื่อจู่ๆร่างของเธอก็ถูกอีกฝ่ายสวมกอดเอาไว้เธอหันหน้าไปมองเขาด้วยรอยยิ้ม
มน หอมจัง
กลิ่นกายหอมของภรรยาสาวมันทำให้ชายหนุ่มรู้สึกพอใจไม่น้อยเธอไม่รู้หรอกว่าเวลาเธอนอนหลับเขาแอบหอมร่างกายเธอบ่อยครั้งมากแค่ไหน
ดีใจจังที่เราปรับความเข้าใจกันแล้ว ต่อไปนี้สัญญาได้ไหมว่าเราจะหันหน้าคุยกัน มีอะไรก็พูดกันตรงๆ
ค่ะ มนสัญญา ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยเรียนรู้กันมาก่อน แต่หลังจากนี้เราสองคนมาเรียนรู้กันนะคะ มนจะเป็นเด็กดีไม่ดื้อรั้นอีกแล้ว
พี่ก็สัญญาว่าจะไม่ใจร้าย จะไม่ทำให้หนูมนรู้สึกเสียใจเพราะการกระทำของพี่อีกแล้ว
หญิงสาวพยักหน้าก่อนจะยกแขนขึ้นมากอดร่างสูงของชายหนุ่ม ถึงแม้จะรู้สึกประหม่าแต่มันก็อดยอมรับไม่ได้ว่าอ้อมกอดของเขาอบอุ่นเหลือเกิน เธอไม่สนใจเรื่องของสองแม่ลูกนั้นแล้ว เธอไม่สนใจว่าพ่อของเธอจะรักเธอจะสนใจเธอหรือเปล่า เพราะเธอมีสิ่งที่สนใจมากกว่านั้นแล้ว ต่อจากนี้ชีวิตของเธอจะอยู่กับผู้ชายคนนี้ สร้างครอบครัวกับผู้ชายคนนี้ ในอนาคตเธอเองก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง แต่เธอจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด จะเป็นภรรยาที่ดีของเขาอย่างนี้ตลอดไป จบบริบูรณ์